คุณอาร์มชิวที่บอกว่าทะเลาะกัน1อาทิตย์จับได้ว่าเขาไปคุยกับคนอื่นเขาบอกว่าเป็นความผิดเราครับมันเป็นความผิดเราถ้าเขาบอกว่าเป็นความผิดเราก็คือความผิดเราแต่ปัญหาคือความผิดเราอะเรื่องอะไรต้องให้เขาบอกเช่นมันไม่ตรงจริตกันการอยู่กับเราแล้วมันไม่ใช่แล้วเขาต้องไปคุยกับคนอื่นเขาต้องตอบเรื่องนี้ให้ได้ก่อนแต่ถ้ามาบอกว่าเป็นความผิดเราแล้วไม่พูดอะไรเลยสำหรับเราเราไม่ต้องไปรับครับแต่ถ้าเขาบอกได้ว่าเรื่องอะไรคุณค่อยเอาไปพิจารณาว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะสำหรับผมถ้าผมบอกว่าเป็นความผิดเขาผมต้องตอบได้ว่าความผิดเขาเรื่องอะไรไอ้ส่วนที่ผมไปคุยกับคนอื่นน่ะมันมีเหตุผลอยู่แล้วมันไม่ใช่ความผิดใครสำหรับผมนะผมไม่อยากให้คุณไปโทษตัวเองทั้งหมดว่ามันเป็นความผิดของคุณ 100% ให้คุณยอมรับว่าถ้าเขาบอกว่าเป็นความผิดเราอ่ะมันเป็นความผิดเราครับในมุมเขาแต่ว่าให้เขาบอกให้ได้ว่าความผิดเรามันเรื่องอะไรเพราะอะไรนิสัยเราเหรอหรืออะไรแล้วเราจะได้หายคาใจตอนนี้เขากลับมาง้อค่ะแต่รู้สึกว่าไม่แฟร์แฟร์ไม่แฟร์มันไม่รู้แทนที่คุณจะบอกว่าแฟร์หรือไม่แฟร์มันไม่ได้สำคัญเพราะบางครั้งการกระทำบางอย่างอาจจะเป็นแค่การประชดหรือการลองใจตัวเองก็ได้คุณต้องให้เขาตอบก่อนคำว่าง้อต้องง้อแบบมีเหตุผลง้อไม่มีเหตุผลไม่ต้องไปรับแต่ถ้าง้อแบบมีเหตุผลหมายถึงว่าคุณจะต้องคุยกับเขาว่าเขาทำแบบนั้นไปทำไมแล้วที่บอกว่าฉันผิดฉันผิดเรื่องอะไรถ้าเขาตอบเรื่องนี้ไม่ได้ไม่ต้องเอาเขากลับมาคนแบบนี้แม่งใช้อารมณ์เราจะเอาคนรักที่แม่งใช้อารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งอย่างนี้ไม่ได้เพราะชีวิตเราแม่งจะขึ้นอยู่กับมันมันจะทำลายเราเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้าคุณสามารถให้เขาตอบได้แล้วเขาสามารถตอบได้ว่าเราผิดอะไรเขาทำอะไรผิดแล้วเขาจะสารภาพที่จะมาง้อจะแก้ไขเรื่องอะไรให้เขาตอบให้ได้ครับตอบคำถามก่อนที่จะเอาเขากลับมาถ้าจะเอาเขากลับมา